เดี๋ยววันนี้จะสวมบทเป็นแม่ค้านะคะ เดี๋ยวรอดูกันเลยนะทุกคน
เป็นดาราปะ
คุณหน้าปะ
คุณไข่อะ
เนี่ยนะ พลอยเจอคำถามนี้มาหลายมากว่าแบบ เฮ้ย แกไปเป็นนักแสดงแล้วอะแล้วคือทำไมแบบยังปล่อยให้แม่ขายอยู่อะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหลทุกคน PLOY STORY มาแล้วค่ะ กลับมาให้ทุกคนหายคิดถึงอีกแล้วนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณ ทุกๆคนนะคะที่เข้ามากดไลค์นะคะ กดแชร์ รวมไปถึงดูคลิปของพลอยนะคะใน EP ที่แล้ว แล้วก็ขอขอบคุณที่กด Subscribe ให้กับช่อง PLOY STORY นะคะ และที่สำคัญขอขอบคุณพี่นิกกี้นะคะ ขอบคุณก้อย ขอบคุณพี่ๆทุกคนใน 6 ฉากครับจารย์ทุกๆท่านนะคะ ที่เอ็นดูพลอยนะ ได้มามีส่วนร่วมกับคลิปของพลอยใน EP ที่แล้วที่ทำให้ยอดวิวเนี่ย โอ้โห คือแบบตกใจอะพอลงไปอะเป็นแสนอะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วเอาจริงๆ ก็หลักๆก็คือแบบมาจากพี่นิกกี้เลยอะขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ยังไงฝากติดตามคลิปนี้ และรวมไปถึงคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ จะต้องได้เห็นก้อยกับพี่นิกกี้อีกแน่นอนค่ะเอาละค่ะและ EP นี้นะคะพลอยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องได้รู้จักพลอยเพิ่มมากขึ้นอีกแน่นอนค่ะ เพราะว่าพลอยนั้นจะมาในลุคแม่ค้านั่นเองค่ะทุกคน งงทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นพลอยในลุคนี้ พื้นเพพลอยเนี่ยเป็นลูกแม่ค้านั่นเองค่ะ แม่เป็นแม่ค้าส่วนพ่อเนี่ยก็รับราชการ ตั้งแต่พลอยจำความได้เนี่ยพลอยก็ไปช่วยแม่ตั้งแต่เด็กแล้วอะทุกคน อนุบาลอะตอนนั้นก็คือแบบเด็กน้อยอะแต่ก็รู้ก็เห็นเพราะว่าอยู่ที่ร้าน แต่พอเรียนประถมมาเนี่ยอันไหนที่เราพอช่วยได้บ้างแล้วเนี่ยเราก็ช่วยเขาช่วยล้างนู่นล้างนี่อะไรอย่างนี้ พอเข้ามัธยมอะทุกคนโรงเรียนเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับร้านพอดี พอเราเรียนเสร็จแล้วก็วิ่ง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 ข้ามสะพานลอยแล้วมาลงที่หน้าร้านพอดี ก็มาช่วยพ่อกับแม่ขายของ6 โมงเย็นก็คือกลับบ้านไปพร้อมกับเขา ก็คือรู้สึกว่า ตั้งแต่จำความได้มาก็คือใช้ชีวิตกับการเป็นลูกแม่ค้ามาตั้งแต่เด็กและการขายของของแม่อะส่งเราเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.ตรีอะทุกคน ก็เริ่มมาคิดดูอ๋อเราก็ขายของมานานแล้วเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าช่วงที่พลอยกลับนครสวรรค์เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ รู้จักพลอยเพิ่มมากขึ้นพลอยเองก็เป็นคนธรรมดาคนนึงนี่แหละ ลูกแม่ค้าคนนึงคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันไปช่วยแม่ขายของ พาทุกคนไปจ่ายตลาดกันด้วยค่ะ ขอฝากร้านแม่พลอยไว้ด้วยนะคะ ถ้าประจำเนี่ยก็ขายอยู่ที่หน้าโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชชิมจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใน1วันที่พลอยมาเป็นแม่ค้าเนี่ยพลอยทำอะไรบ้าง ไปดูเลย
อย่างแรกนะคะก็คือพลอยเนี่ยจะไปตลาดให้แม่เพื่อที่จะไปเอาของที่แม่ต้องไปซื้อร้านประจำนะคะ ซึ่งเขาจะตั้งอยู่น่าจะเรียกตลาดเพชรไหมอ่ะ ตลาดเพชรแหละที่นครสวรรค์นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
นี่คืออร่อยมาก เอ้าลูกใหญ่เหรอนะตุ้ย เอา8หมูยอ นะตุ้ยหมูยอแกะไม่ได้อ่ะ
อ้าว นี่คือของทั้งหมด สุกแล้ว คืออร่อยมากบอกเลย
ทุกคนและนี่คือร้านของพลอยเอง เป็นร้านของแม่พลอยค่ะ มาเดี๋ยวเข้ามาดูกัน ร้านเราเนี่ยคือแบบขายมานานแล้วตั้งแต่พลอยเรียนตั้งม.1 อ่ะ แล้วพลอยก็ต้องข้ามสะพานลอยมาแล้วก็มาช่วยแม่ขายหน้าโรงเรียน แต่ว่าพลอยส่วนใหญ่อะพลอยจะรับหน้าที่คือขายน้ำอัดลมนะคะ ดูดิขนาดป้ายหน้าร้านอะยังมีแบบหน้าเราเลยอะเห็นปะ อันนี้ก็คือลูกชิ้นที่เราไปซื้อที่ตลาดไง เห็นปะนี่พอเสียบแล้วอะไรแล้วก็จะเป็นแบบนี้ต้มแล้ว มีไส้กรอกคือแบบอร่อยมาก ฉันจิกกินหลายรอบมากทุกคนบอกเลย แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบ ยำมาม่าของแม่นะ และแนะนำก่อน นี่คือแม่ของเราเอง เย้ และนี่ก็น้า คือเป็นน้องสาวแม่เขาก็มาช่วยค่ะ แม่ขายมานานยัง
ขาย28 ปีค่ะ
28 ปี ก็คือขายตั้งแต่พอแบบ
เล็กๆขายดีจับบัตรคิวยาวเหยียดอะบัตรคิวเป็นร้อย
เมื่อก่อนขายดี อืม อืม
แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่โควิดเศรษฐกิจก็แย่
อืม
ร้านค้าก็เยอะคนตกงาน
อืม
ก็เลยย้ายจากตรงโน้นมา
อื
จากใต้สะพานมาถึงที่มานี่และมันก็เดินไกล
เหนื่อยไหมร้อนไหมเนี่ย
ก็ร้อนค่ะ ก็มีเหนื่อยบ้างก็มีเป็นบางครั้งอายุเยอะแล้วนี่แต่ก็ยังทำสบายๆทำน้อยลง
แม่คือมีคนถามแบบคือพลอยเจอคำถามนี้มาหลายมากว่าแบบเฮ้ยแกไปเป็นนักแสดงแล้วอะแล้วคือทำไมแบบยังปล่อยให้แม่ขายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แม่ขายแล้วแม่มีความสุขอยู่กับเด็กๆอยู่กับลูกค้าแม่ไม่ต้องมาเครียดไง
เพราะว่าแม่เองก็มีลูกค้าประจำอยู่แล้วถูกปะล่ะ
ลูกค้าประจำลูกค้าน่ารักน่ารัก
เนาะ
คิดถึง
<laughs> แต่มีช่วงนึงที่แบบโควิดนี่คือแม่ก็หยุดขายเลยเนาะ
ลูกค้าเขาจะน่ารัก ไม่ได้ขายหยุดขายหยุดขายเป็นปีแล้วนี่แหละค่ะ
แต่นี่ก็พอได้ทำก็มีความสุขนะแม่เนาะ
มันมีความสุขจะได้ไม่เครียดเวลาพลอยไม่อยู่ พลอยไปทำงานแม่ก็จะได้ไม่เหงาเงินก็ได้
ก็ประมาณนี้แหละก็ถ้าเกิดพลอยเสร็จจากทำงานมากลับบ้านมาก็นั่นแหละกลับมาช่วยแม่ก็ช่วยตั้งแต่ไปตลาดจนถึงเนี่ยขายของ 3:30แล้วเด็กปล่อยประมาณเกือบ4 โมงเดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยจะมาซื้อของยังไงอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้จะสวมบทเป็นแม่ค้านะคะหลายๆคนยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวรอดูกันเลยนะทุกคน เด็กปล่อยแล้ว เดี๋ยวรอดูกันนะ ว่าจะมีลูกค้ามาซื้อเปล่า แล้วจะมีคนจำเราได้เปล่าเพราะว่าเราใส่แมส รับอะไรดีคะ แก้วเล็กแก้วใหญ่จ๊ะ อย่างละแก้วเนาะโอเค โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องรับอะไรคะ แก้วใหญ่นะคะ20ครับขอบคุณครับ
เอาแบบตี20
ครับ เคยดูครับจานปะ ชอบใครในนั้นอ่ะ
อยู่ให้เป็นนะน้อง
เฮ้ย <laughs> ต้องช่วยพี่แล้วนะ จริงดิชอบใครชอบใครนะโอ้ยไม่ต้อง เหมือนไหมเหมือนไหม <laughs> ไม่อันนี้ช่องพี่เองช่องพี่เองอันนี้ช่องพี่ ใช่ค่ะพี่มี YouTube PLOY STORY นะคะน้องฝากด้วย เคยดูหกฉากครับจารย์ปะ จริงเหรอ โอ้ยขอบคุณนะคะช่องพี่เอง PLOY STORY อย่าลืมไปดูนะ <laughs> พี่ฝากร้านแม่พี่ด้วยนะ <laughs> มาได้อย่าลืมไป subscribe ช่องพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ จ้า ไปฝากร้านพี่ด้วยนะร้านแม่พี่ด้วยนะ กูคุยกับใครวะเนี่ย น้องอะไรคะ แม่ลินเลย แม่ลินเลย โอ้ยหนูหกแล้ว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  จะฝากร้านก็ลืมเลย ไม่ทันแล้ว
ตอนหนูมามหนึ่งหนูก็เห็นพี่เลย
เหรอหนูอยู่มอะไรแล้วเนี่ย
หนูอยู่มสี่
โอ้โห ขอบคุณค่ะ4 ปีแล้วเหรอ ฝากร้านแม่พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> คือน้องเคยเห็นหน้านี่ตั้งแต่ม.1โอ้โหแล้ว4 ปี
เขินอะ
เขินใครอ่ะ
เขินกล้อง
อ๋อเขินกล้อง เขามาถ่ายใครก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้ <laughs> เพราะมาถ่ายคนสวยไง
ถ่ายหนูเลย
เออใช่ปะล่ะ อยากเห็นตัวเองอะไปดูช่อง PLOY STORY นะ YouTube โอเคเลิศ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
พี่เป็นดารา
คุณหน้าปะ
พี่เป็นดาราใช่ไหม
เหมือนคนในหกฉากปะ
คุณค่ะ
เนี่ยนะ เหมือนปะ มันก็เหมือน บ๊ายบาย <laughs> เคยเจอแบบเนี้ยคือแบบเหมือนแค่เหมือนตัวเองอะแต่ไม่ใช่ตัวเอง แค่เหมือน เออหน้าเหมือนพี่พลอยมากเลยใช่ จริงเหรอ อยากบอกอะไรครูเพ็ญศรีไหม บอกอะไรคะ
ขอให้ครูเป็นสีสุขภาพดีค่ะ
ค่ะ น่ารักจัง
แล้วรักครูเพ็ญศรีแล้วรักพี่พลอยเปล่า
หนู
รัก
ขอบคุณนะคะ โอ้ยอวยพรให้ครูเพ็ญศรีด้วยอ่ะ น่ารักจัง แต่ตอนนี้นะคะคือเด็กหมดแล้วแล้วก็เย็นแล้วด้วยก็จะขอตัวทุกคนไปเก็บร้านก่อนนะคะเพื่อที่จะกลับบ้านจะบอกว่าคนนครสวรรค์น่ะถ้าเกิดว่าผ่านไปผ่านมาแถวนี้อย่าลืมอุดหนุนร้านของแม่พลอยด้วยนะคะฝากร้านด้วยนิดนึงเนาะไม่แน่อาจจะเจอพลอยที่ร้านแม่ก็ได้เนาะทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe PLOY STORY ด้วยนะทุกคนนะไปแล้วบ๊ายบาย